Hello สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผม TEKERBOY คนเดิมเพิ่มเติมคือสุ่มฮีโร่อีกแล้วนะ ก็ดำเนินมาถึง part สองนะครับผมสำหรับการรวบรวมสูตรจากพี่ๆน้องๆนะครับผมที่เข้ามาดูช่องของเรานะ ก็ได้ ถ่ายถามไปแล้วแหละ ถ้าใครมีสูตรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะก็มีคนมาร่วมสนุกมากมาย ก็ต้องขอกราบเลยนะ กราบขอบคุณมากเลย ที่เข้ามา ร่วมสนุกกับช่องของเรานะ ก็ ไม่มีอะไรจะให้นะครับผม ก็ จะทำคลิปต่อไปนะครับผมด้วยกำลังใจที่เพื่อนเพื่อนให้มา แล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามา คอยเป็นเพื่อนกันในแนวนะครับผมก็ ไม่จำเป็นต้องกดซับทุกคนนะครับผม แค่ร่วมพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับผม ที่ช่องเราใต้คอมเมนต์ของเรานะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ก็วันนี้นะ มาสุ่มฮีโร่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ อาจจะช้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือแบบ ติด อะไรหลายๆอย่างนะครับผม ทั้งไม่มีโน้ตบุ๊กบ้างแหละ กว่าโน้ตบุ๊กจะมาบ้างแหละ แล้วก็ กว่าจะได้ใหม่มาเนี่ย โอ้โห แบบลำบากยากเย็นแสนเข็ญรอนานมาก เนี่ย เห็นไหม ประเด็นหนึ่งคือผมก็รอไอ้เจ้าเนี้ยอยู่เนี่ย ไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย ไอ้ตัวนี้แหละ โอ้ยมันช่างดู มาดเข้มและเท่เหลือเกิน วันนี้เราจะมาสุ่มเอามันนะ เราจะได้หรือเปล่า เราไปลุ้นกันดีกว่า เรามาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งกันเลย มันเสียเวลามานานสองนาทีแล้ว ก็ สำหรับสูตรแรกนะผมของคุณ Double Double A นะครับ สาม A Bank นะครับผมบอกมาว่า สุ่มดาวห้าครั้งแล้วก็กดสี่ร้อยห้าสิบครั้งไว้สิบวินะครับผม ดาวห้าครั้ง เฮ้ยไม่ใช่ ดาวห้าครั้งหนึ่ง นะครับผม สอง สาม สี่ ห้า ไปเร็วๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับผม สุ่มได้สี่ร้อยห้าสิบ สิบครั้ง เฮ้ย สี่ร้อยห้าสิบ สิบวินะครับผม ขออภัยด้วย กี่วิแล้ว มาห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จัดไป โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับผม สูตร ขอบคุณคุณ สาม เอ Bank อีกครั้งนะครับผม เราเป็นสูตรที่สองกันเลยว่ะ จากคุณอานนท์ศรีจันทร์ผ่องนะครับผม บอกว่า สุ่มดาวห้าครั้งแล้วสุ่มสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้ง ผมได้หัวกะโหลกนะครับผม คุณนะได้แต่ผมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ไปดาวห้าครั้งอีกแล้ว ผ่านดาวมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮ่าฮ่าโอเค <laughs> แล้วก็ แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบหนึ่งครั้งไหม เฮ้ย สี่ร้อยห้าสิบหนึ่งครั้ง โอ้ไม่ได้ นะ ลืมเคลียร์คลังไอ้เหี้ยเอ้ย เคลียร์คลังแป๊บ เอาละครับ ก็เมื่อกี้นี้เนี่ยไป เคลียร์ช่องมา มาเรามาต่อสูตรที่สามกันเลยดีกว่า จากคุณไมนนท์นะครับผม บอกมาว่า สุ่มดาวห้าครั้ง รอแสงหาย แล้วก็กดสุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้ง แล้วก็กด สี่ร้อยห้าสิบหนึ่งครั้งนะครับผม ดาวห้าครั้ง รอแสงหาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอแสงหาย แล้ว แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง รอแสงหาย แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห ไม่มา จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ไปสู่ที่สี่ จากคุณโปโปนะครับผม สุ่มดาวให้ได้เมือกสามตัวติด แล้วกด สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้ง โอ้ย มือลั่น โอ้โห อะไรเนี่ย เสียเพชรไปเลย ร้อยห้าสิบ ฟรีๆ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เมือก เมือก โอเค เมือกหนึ่ง เมือกสอง เมือกสองตัวก็พอแล้วนะ เปลืองดาวมากเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับผม แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห ทำไม อะไรเนี่ย คือม่วงสองตัวจะเป็นเมือกเนี่ยนะ ก็ขอบคุณคุณโปโปอีกครั้งนะครับผม ที่ ได้ม่วงแน่นอนนะ ม่วง ม่วงเมือก เมือกม่วงนะครับผม ไปสู่ที่ห้ากันแล้วผม คุณเลิฟ จี จี ทู ที วี นะครับผม บอกมาว่าสุ่มดาวห้าครั้ง แล้วก็สี่ เอ้ย แล้วก็ร้อยห้าสิบสองครั้ง แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบสองครั้ง ดาวอีกแล้วเหรอ หมดดาวอันเนี้ย ล้านเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า ไป แล้วก็ร้อยห้าสิบสองครั้ง สี่ร้อยห้าสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ พามพาม อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง ไม่ได้เลย เหลือแปดพันแล้วอ่ะ จากหมื่นสองนะผม หมดมาสี่พันแล้ว ไปสู่ที่หกนะครับผม คุณ เฟสเฟ่นะครับผม บอกมาว่าสุ่มดาวสองครั้ง กดร้อยห้าสิบแล้วกลับไปกด ร้อยห้าสิบ ทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยเหรอ ไม่ได้ เรื่อย ให้ให้สองครั้งพอ หนึ่ง เฮ้ยสองมา ไปร้อยห้าสิบนะครับผม หนึ่ง มาเถอะ สอง วันนี้จะได้ไหมเนี่ย ไปสู่ที่เจ็ดนะครับผมจาก Gaming ที วี นะครับผมว่าออกเกมเข้าใหม่สามรอบนะครับ แล้ว <laughs> ออกเกมเข้าใหม่สามรอบเลยนะ แล้วก็ ร้อยห้าสิบหนึ่งครั้ง แล้วก็ ดาวอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ ลองดูครับ ฮ่าฮ่า คือให้ผมลองเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปออกเกมก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ก็ผมออกเกมมาแล้วนะ มา มาสามครั้งละ ลองกดดู กดดาว กดดาว กดดาวหนึ่งครั้ง แล้วก็กด อะไรนะ แล้วก็กดร้อยห้าสิบหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ไม่ได้ แล้วก็กดสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้ง ก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม จะร้องไห้แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะออกเจ้าม่วง จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ รู้สึกท้อแท้ ไปสู่ที่แปด จาก คุณชื่ออะไรเนี่ย คุณทิศศูนย์หนึ่ง นะครับผม อ่านทิศหรือเปล่า หรืออ่านเทน หรืออ่านอะไรก็ขออภัยนะถ้าอ่านผิด บอกว่าต้องลบจิตสังหารแหละ แล้วก็สุ่มไม่คิดอะไรนะครับผม ไม่ให้ผมคิดอะไรได้ไงเนี่ย เดี๋ยวหมด เหลือเจ็ดพันเพชรเนี่ย ยังไม่ได้ม่วงเลย มีแต่เมือก ไม่ได้ฮีโร่ม่วงเลย มาสูตรที่เก้ากันดีกว่า สูตรที่เก้าบอกว่า My จี เอ็ม ที วี ไม่ใช่ My จี เอ็ม ดิ My Gamer ที วี นะครับผม บอกว่าสูตรอะไร แต่ สูตรอะไรมีแต่สุ่มไปเหอะ อันนี้ อะไรเนี่ย อยู่ที่ดวงอะ แนะนำ เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็กดไปเหอะ มึงกดกดไปเหอะ อะไรประมาณเนี้ย ก็ <laughs> บอกให้กดสี่ร้อยห้าสิบเรื่อยๆ แล้วก็ กดม่วงร้อย ร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วกดอีกทีที่จะได้ครับ แค่แนะนำ ไม่ได้ว่าจะได้หรือเปล่า กดสี่ร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะ แล้วกดร้อยห้าสิบ ไม่เห็นได้เลยอะ ไปสู่ที่สิบ เทพสัตว์รู้ไว้ซะ นี่ชื่อนะครับ นี่ชื่อ เทพสัตว์รู้ไว้ซะ อย่างเท สุ่มดาวหนึ่งครั้ง สุ่มร้อยสิบสองครั้ง สุ่มดาวสามครั้ง แล้วก็มาสุ่มสี่ร้อยสิบสี่ครั้ง โอ้โห สูตรคุณ <laughs> สูตรคุณนี่เปลืองเพชรมากนะ นี่เข้าหน้าผิดขออภัย หนึ่งครั้ง แล้วก็ แล้วก็อะไร สี่ร้อยสิบ ไม่ใช่ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สุ่มดาวสามครั้ง สุ่มดาวสามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สุ่ม สี่ร้อยห้าสิบสามครั้ง หนึ่ง เอ้ย สอง มาให้ได้มา ตาเดียว ตาเดียว เย็ดเท่มาหนึ่งตัวแล้ว ของขวัญ ของขวัญ ของขวัญสำหรับผมเลย ตาเดียวเนี่ย ล่างสามครับ ล่างสาม จัดไปชุดใจไปกระพริบ นะครับผม จากคุณเทพสัตว์รวยซะ นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณไว้นะที่นี่เลย สำหรับ คอมเมนต์ดีๆที่จัด ม่วงให้จัดตาเดียวมาให้เราหนึ่งตัวเป็นของขวัญนะครับผม ตัวใหม่ยังไม่ออกเลย ไป เราไปสู่ที่สิบเอ็ดกันดีกว่า จาก no comment นะครับผม บอกว่ารหัสของผมนะ สุ่มตอนเย็น นี่ดึกแล้ว สุ่มได้เหมือนกันได้ปะ <laughs> รอบนั้น สี่ร้อยห้าสิบ เพชรสามครั้ง ออกทุก ออกทุกรอบ เจ็ดเช่ ลองดู สี่ร้อยห้าสิบ เราต้องออกปุ๊บ แล้วก็เข้าใหม่ แล้วกด สี่ร้อยห้าสิบ สามครั้งใช่ปะ ไป หนึ่ง ไปสอง เมือกม่วงมาอีกแล้ว ไปสาม โอ้โหเงียบ เงียบ เหลือสามพันเพชรแล้ว ได้อีกกี่สูตรเนี่ย ไปสูตร ได้ไปสูตรที่สิบสองนะครับ จาก พี พี เค แพน กันกั้ง ประมาณนี้มั้งชื่อ <laughs> ลองกดเพชร สี่ร้อยห้าสิบ สองครั้ง โอ้โห เปลืองมาก แล้วก็สุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ครั้ง เร็วๆ แล้วกลับมาสุ่ม สี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้ง เพื่อน้องเลยนะเนี่ย กี่เพชรเนี่ย หนึ่ง โอ้โห โอ้โห คุณเล็กหมี คุณเล็กหมี มา มา ขอบคุณครับ จากคุณ พี พี เค แพน แพนทังนะครับผม ก็ขอบคุณเลย พนมมือนะเมื่อกี้เนี่ย ไป ตามสูตรพี่แก อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ร้อยห้าสิบไปไวสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูน้อยคริสต์มาสเฮ้ยเอาดิเอาดิยังไม่ได้ตัวใหม่มาอีกแล้วตัวใหม่มาอีกแล้วเช่เอาดิ แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบโอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร ตัวใหม่มาแล้วครับตัวใหม่มาแล้วโอ้โห เรา หมดไปหมื่นหนึ่งแล้ว พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เหลือ สองพัน ให้ผมเอาไว้บริหารเกี่ยวกับรหัสผมบ้างนะครับผม ก็สำหรับ สิบสอง สูตรที่เพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากวันนี้เราได้ มา ก็หมื่นหนึ่งก็ไม่ได้เยอะนะสามตัวเนี่ยผมว่าคนอื่นเขาสุ่มแบบ ได้ดีกว่าผมก็เยอะแยะนะครับผมได้มาตาเดียว หนูน้อยคริสต์มาสแล้วก็ ผู้เทนสัตว์นะครับผมสามตัว แล้วก็ผมไปแอบสุ่มมา รอบ รอบนั้นเนี่ย สองพัน เพชรได้ฮีโร่ม่วงสองตัวนะครับผมผมไปแอบสุ่มมา ผมเดี๋ยวผมจะรูปให้ดูได้ ไอ อะไรนะ ผมได้ตัวไหนนะ ผมได้ เฮ้ยผมได้ตัวไหนผมลืม ผม เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็ คงหมดแค่นี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรก็ อย่าลืม กด ซับสไครบ์ นะครับไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยสดๆเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะทำ stream อยู่ สตรีมมิ่งเกี่ยวกับเกมเนี้ย แล้วเรามาพูดคุยกันสดๆเลย แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็แชร์เนื้อหากัน ถ้าใครอยากให้ผม stream เนี่ย ใครดูจนจบคลิปเนี่ยมาถึงจุดเนี้ย ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ถ้าใครดูดูดิ ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้นะครับผมให้พิมพ์ ก่อนคอมเมนต์นะครับว่า ที เค บี ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ตามด้วย ข้อความนะครับที่อยากคุยกับผมนะครับ อะไรก็ได้นะครับ พูดคุยมาเหอะ หรือสูตรก็ได้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ เก็บเพชรแล้วก็ สุ่มแบบนี้ให้นะครับผมก็ สำหรับ คลิปนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับผม แล้วก็ต้องก็ <laughs> เดี๋ยว ลิ้นพันกัน ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ